มาม่าหม้อไฟ by แม่นาวาจ้า แซ่บๆ เกาหลี กลิ่นอีสานมื้อนี้จ้า
สวัสดีค่ะ แม่นาวาพาเข้าครัว เฮ็ดหยังกะแซ่บ เฮ็ดหยังกะแซ่บ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูเกาหลี เกาหลีสิเป็นตามเกาหลีบ่เนาะมื้อนี้ มาม่าจ้า มื้อนี้มาม่า มาม่า มาม่ากึ่งแจ่ว จึงแจ่ว แจ่วฮ้อนหรือบ่แจ่วฮ้อนจั่งใดก็มาเบิ่งกัน สิว่ากึ่งก็เอิ้นบ่ออกนะ อ่ะ เราจะเอาผักลงไปฮองก่อนพี่น้อง เราจะผักลงไปฮองก่อน เดี๋ยวเราจะสิจัดหน้ามันเนาะ ตามด้วยมาม่า สิกินมาม่าฮ้อนตัวนี้พี่น้อง อ่ะ ตัวนี้จัดตามนี้นะคะ มาม่าลอย อ่ะ มันลอยพี่น้อง ตัวนี้ก็ข่า ใบมะกรูด กึ่งเกาหลี กึ่งอีสานพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็หมูสามชั้นสไลด์ เราก็จะเอาแบบ ซื้อมาเป็นแพ็คเป็นแพ็ค
ตอนแรกเราสิกินหมูกระทะพี่น้อง ฮ้อนคักโพดแน่ แล้วก็จะฮ้อนถืกหน้าอีก ก็เลยเปลี่ยนเมนู เป็นมาม่าหม้อไฟ เกาหลี เกาหลีจ้า มื้อนี้แม่นาวามาแนวเกาหลีนะจ๊ะ เกาหลีแต่ว่ามีกลิ่นอายอีสาน เพราะมีแจ่วฮ้อนนำพี่น้อง <laughs> ผู้หนึ่งอยากกินแจ่วฮ้อน มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดต่อ
สานจ๋า แจ่วฮ้อน แต่ว่ามื้อนี้แม่นาวาก็เบาๆ กินอันนี้เอา น้ำจิ้มสุกี้เอา ว้าว ใส่สองลูกไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อหมูที่หมักเองจ้า ลงไปไว้ฝั่งนี้ก่อนนะคะ สองคู่ตัวช่วย ก็จัดให้สวยงามจ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้จ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นาวามาแนวเกาหลีเกาหลี แต่ออกเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่ว ก็สิเป็นเกาหลีบวกอีสานพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆ จ้า ตัวนี้ก็สิเป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรพ่อนาวา เพิ่นมักอีสานบ้านเฮา แต่ว่าภรรยาอยากกินเกาหลี ก็เลยผสมผสานกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้แซ่บๆ จ้า มาค่ะ บัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาชิมกันได้เลยนะคะ นี่ สิเป็นหยังเนาะ นี่สิเป็นเกาหลีหรือสิเป็นอีสานบวกกัน นี่จ้ะ หมูสามชั้นเนาะ กินเป็นสุกี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ตัวนี้เห็ดเข็ม แล้วก็ตักไข่ นี่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน ตักไข่ก่อน แล้วก็น้ำซุป โอ้ย หิว เว้าบ่ออกพี่น้อง แซ่บหลาย เป็นตาแซ่บอยู่เด้นี่ พอเอาพอนลงไปหน่อย นี่ค่ะ ให้พี่น้องเห็นชัดๆ แม่นาวาสิกินแล้วเด้บัดนี้ แซ่บสมอยากอยู่ น้ำจิ้มแจ่วก็อยาก แต่ว่าช้อนบ่ทันดี ตักเลย เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่ง เมนูนี้ลูกๆ น่ะสิชอบ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่ง แซ่บดีพี่น้อง ออกแบบกลิ่นอีสานนิดๆ เกาหลีหน่อยๆ แซ่บอยู่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า กินก่อนจ้า ดีจ้า